เรื่อง บทกวีหลอนซ่อนวิญญาณ ในเวลาประมาณห้าโมงเย็น มนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าที่เพิ่งกลับมาจากโรงเรียน ก็ได้มานั่งดูคลิปผีในโทรศัพท์มือถืออยู่ที่โต๊ะเขียนหนังสือริมหน้าต่างห้องนอน เธอนั่งเล่นไปได้สักพักก็ทำท่าจะลุกออกไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่ทว่าเสียงโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นมาเสียก่อน มนเห็นว่าคนที่โทรมาเป็นเพื่อนต่างห้องของเธอที่มีชื่อว่าจิน เธอจึงรับสายและพูดคุยด้วยจินขอให้มนช่วยอ่านบทกวีโบราณบทหนึ่งให้ฟังเพราะมนเก่งเรื่องภาษาต่างประเทศโดยจะส่งบทกวีนั้นมาให้ในแอปพลิเคชัน ไลน์ ซึ่งมนก็รับปากว่าจะอ่านและอัดเสียงส่งกลับไปให้ จากนั้นมนก็วางสายและเปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ขึ้นมาดู และอัดเสียงที่เธออ่านส่งกลับไปหาจินก่อนที่เธอจะเข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำในขณะที่มนกำลังแช่ตัวอยู่ในอ่างอาบน้ำและเอามือกวักน้ำขึ้นมาล้างหน้าอยู่นั้นจู่ๆเธอก็มองเห็นเงาจางๆของผู้หญิงคนหนึ่งพาดลงมาในอ่างอาบน้ำจากทางด้านหลังของเธอ ทันใดนั้นเองร่างกายของเธอก็ขยับไม่ได้และค่อยๆเลื่อนจมลงไปในน้ำเธอตกใจมากทั้งสำลักน้ำและหายใจไม่ออกเธอจึงพยายามตะเกียกตะกายสุดชีวิตแต่ก็ไม่เป็นผล จนกระทั่งเธอได้ยินเสียงของแม่เธอมาเคาะประตูห้องน้ำเรียกเธอเธอจึงขยับตัวได้และลุกขึ้นมาจากอ่างอาบน้ำด้วยท่าทางเหนื่อยหอบและไออยู่ตลอดเวลา เมื่อตั้งสติได้มนก็รีบคว้าผ้าขนหนูมาห่มและเดินออกจากห้องน้ำไป คืนนั้นหลังจากที่มนนอนหลับตาไปได้สักพักเธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกเมื่อเธอได้ยินเสียงคนเล่นพินโคโตะซึ่งเป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งของญี่ปุ่นที่ดังมาพร้อมกับเสียงผู้หญิงที่กำลังร้องโหยหวน เธอตั้งใจฟังอยู่พักหนึ่งเพื่อหาต้นเสียงว่าดังมาจากไหนแต่ยังฟังได้ไม่เท่าไหร่เธอก็ได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินไปเดินมาอยู่หน้าห้อง เธอจึงลุกเปิดประตูออกไปดูแต่ทุกอย่างก็เงียบสนิท พอปิดประตูห้องนอนเธอก็ได้ยินเสียงคนเดินขึ้นลงบันไดดังขึ้นมาอีก เธอเริ่มหงุดหงิดจึงเปิดประตูและเดินออกไปดูให้แน่ใจแต่เมื่อเธอเดินมาถึงที่บันไดและก้าวลงมาได้สองสามขั้นเธอก็เห็นเหมือนมีผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดกิโมโนสีขาวเดินผ่านไปที่บริเวณชั้นล่าง เธอรู้สึกไม่ดีจึงตัดสินใจจะไปตามแม่มาดู แต่จังหวะที่เธอกำลังจะเดินกลับขึ้นไปที่ชั้นสอง จู่ๆก็เหมือนมีมือคนที่เย็นเฉียบมาดึงขาทำให้เธอกลิ้งตกบันไดลงไปชั้นล่าง ขณะที่เธอกำลังจะสลบเธอเห็นผู้หญิงใบหน้าขาวซีดสวมชุดกิโมโน เดินมายิ้มกว้างจนปากฉีกเลือดไหลเต็มปากอยู่ตรงหน้าเธอกรีดสุดเสียงแล้วสลบไป แม่ของมนได้ยินเสียงมนกรีดร้องก็รีบเปิดประตูห้องออกมาดู พร้อมกับวิ่งลงมาเรียกและเขย่าตัวมนเพื่อปลุกให้ตื่นขึ้นมา สักพักมนก็ฟื้นขึ้นมาและกวาดสายตามองไปรอบๆเพื่อมองหาผู้หญิงคนนั้น เมื่อมั่นใจว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ได้อยู่ในบ้านเธอจึงเล่าเรื่องทุกอย่างให้แม่ของเธอฟัง เมื่อฟังจบแม่ของมนซึ่งเป็นครูสอนวิชาประวัติศาสตร์ก็รู้สึกแปลกใจเกี่ยวกับบทกวีที่มนพูดถึงจึงได้ขอดูบทกวีที่เพื่อนของมนส่งมา มนจึงค่อยๆลุกขึ้นโดยมีแม่เป็นผู้ประคองเดินขึ้นไปบนห้องนอน จากนั้นมนก็ได้เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ แล้วยื่นโทรศัพท์ให้แม่ของเธอดูบทกวีที่จินส่งมา ทันทีที่แม่ของมนเห็นบทกวีก็ทำหน้าตกใจมากและบอกกับมนว่าบทกวีที่มนเพิ่งอ่านให้เพื่อนฟังไปนั้นมันคือบทกวีแห่งความตาย ที่ไม่ว่าใครที่อ่านออกเสียงจนจบบทจะต้องพบกับดวงวิญญาณหญิงสาวที่เป็นผู้แต่งบทกวีบทนี้ไว้ก่อนที่จะฆ่าตัวตายเพราะถูกเพื่อนรักขโมยผลงานไป ดวงวิญญาณดวงนั้นจะตามมาหลอกหลอนและทำให้คนอ่านตายภายในเจ็ดวันเพื่อเซ่นสังเวยให้กับบทกวี เมื่อได้ยินดังนั้นมนก็ตกใจมากและกอดแขนแม่ของเธอเอาไว้ด้วยความกลัวเธอไม่คิดเลยว่าจินจะส่งบทกวีน่ากลัวแบบนี้มาให้เธอ แม่ของมนจึงบอกให้มนไปนอนห้องเดียวกัน และเอาเครื่องรางจากในลิ้นชักโต๊ะทำงานมาให้มนพกติดตัวไว้พร้อมกับเตือนว่าต่อไปห้ามอ่านอะไรที่ใครเอามาให้อ่านอีกจากนั้นทั้งสองคนก็พากันเข้านอน วันรุ่งขึ้น แม่ของมนพามนไปทำบุญที่วัดและไปตรวจอาการที่โรงพยาบาลเพื่อความแน่ใจ หลังจากที่มนและแม่กลับมาถึงบ้านมนก็ตัดสินใจโทรหาจินเพื่อถามเกี่ยวกับเรื่องบทกวี แต่ทว่าแม่ของจินเป็นคนรับสายและบอกกับมนว่าจินโดนรถชนตายเมื่อคืน โดยที่บนโต๊ะของจินนั้นมีกระดาษจดบทกวีที่ส่งมาให้มนอ่านวางอยู่เต็มไปหมด และยังบอกอีกว่าจินตั้งใจจะสอบชิงทุนเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนให้ได้แต่ดันได้คะแนนเป็นอันดับสองซึ่งอันดับหนึ่งที่ได้ไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนก็คือมน จินอาจจะเสียใจมากและเดินเหม่อออกไปข้างนอกจนไม่ได้มองรถที่กำลังขับมาบนถนน มนแสดงความเสียใจกับแม่ของจินก่อนจะวางสายแล้วไปเล่าเรื่องนี้ให้แม่ของเธอฟัง แม่ของเธอถอนหายใจและบอกกับมนว่าจินอาจจะไม่พอใจที่มนสอบได้คะแนนอันดับหนึ่งจึงแกล้งให้มนอ่านบทกวีนี้แต่ตัวเองกลับโดนอาถรรพ์ของบทกวีจนเสียชีวิตเอง เรื่องราวน่ากลัวที่มนได้เจอหลังจากที่อ่านบทกวีนั้นจะเกิดจากความอาถรรพ์ของบทกวีแห่งความตายที่ร่ำลือกันมาแต่โบราณจริงหรือไม่ หรือแท้จริงแล้วเรื่องทั้งหมดเป็นเพียงแค่เรื่องบังเอิญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มนมองเห็นเงาลางๆคล้ายกับผู้หญิงที่พาดลงมาในอ่างอาบน้ำจากทางด้านหลังของเธอเธออาจจะตาฝาดไปเองจากการที่เธอวักน้ำขึ้นมาล้างหน้าก็ได้ และการที่เธอขยับตัวไม่ได้จนจมลงไปในอ่างอาบน้ำก็อาจจะเกิดจากการที่เธอแช่อยู่ในน้ำนานจนเกินไปจนร่างกายมีอาการเกร็งหรือเป็นตะคริว เสียงพินโคโตะและเสียงผู้หญิงร้องโหยหวนก็อาจจะดังมาจากนอกบ้านซึ่งกำลังดูดนตรีแนวนี้พอดี เสียงฝีเท้าที่ดังอยู่นอกห้องหรือขึ้นลงบันไดก็อาจจะเป็นเสียงเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันในลักษณะของบ้านทาวน์เฮาส์และเดินไปเดินมาเวลานั้นพอดี ส่วนเรื่องที่มนรู้สึกว่ามีคนจับขาตัวเองทำให้ตกบันไดไปนั้นก็อาจจะเป็นลมเย็นที่พัดเข้ามาในจังหวะที่เธอเดินขึ้นบันได แล้วก้าวพลาดทำให้ตกบันไดลงมา นอกจากนี้ผู้หญิงที่มนเห็นว่าใส่ชุดกิโมโนสีขาวในคืนนั้นก็อาจจะเกิดจากจินตนาการที่เธอดูคลิปผีในมือถืออยู่บ่อยๆหรือไม่ก็อาจจะเป็นขโมยที่แอบเข้ามาขโมยของในตอนกลางคืนซึ่งก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันแต่ไม่ว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดจากอะไรก็ตามหลังจากวันนั้นเป็นต้นมา มนก็ไม่เคยไว้ใจที่จะอ่านบทกวีที่ไม่รู้จักให้ใครฟังอีกเลย เพราะเธอไม่อยากเจอเรื่องราวน่ากลัวหรือมีจุดจบเหมือนกับจิน